สวัสดีนะครับ อังคารที่ 13 พฤษภาคม 2568 พี่น้องนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับบรรยากาศนะครับ เมื่อนี้ก็ค่ายกับเข้าสนามประมาณ 40% นะครับนะเวียดนามกับ มีมาบางกลุ่มนะครับ ยังมีเขาสื่ออยู่นะครับ เวียดนามก็ยังมีเขาสื่ออยู่นะครับ วันนี้ครับ ทางผลนะครับ เสียงเพลงมันดังเข้าไปบ่ได้นะครับทางพุ่นนะครับ ไอ้มินก็สิอยู่ริมขอบนอกคือเก่านะครับเบิ่ง เป็นจังไดมื้อนี้ซื้อนะ ครับ พ่อค้านะครับในห้อยก็มีซื้อขายเปลี่ยนมือกันอยู่
เดี๋ยวว่าหลายๆว่าผมบ่ดีด้วย
สูง135อ้วนๆนะเปิดมาตึงเกิน <laughs> สี โอ้ ควายใหญ่ควายงามเลยเนี่ย140ได้อยู่ตรงควายใหญ่ เจ้าบาทครับปาน
35,000
เท่าไหร่นะสัก
35,000
35,000เปิดมา35,000ไฟเขียวเต็มแล้วนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ 35,000ว่าซั่นนะใหญ่ยาวนี่ร้อยประมาณ104นะครับ
ก็ได้อยู่
นะครับ137 140มีแล้วนะครับสูงใหญ่นะครับ ครับสูงใหญ่นะครับ สวงดีอยู่นะครับอ้วนดีนะ35,000สนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ จำได้ปะ ครับตาปัญหาเบอร์อยู่นะครับ
เป็นหลายหมื่นอยู่สร้างแมว
35,000
สถานะ เออก็บ่ว่ากัน
จำได้
ซื้อว่า80,000
062-346-1584นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ35,000ไปครับ
แปดนะลุงมัน แปด ไอ้ลูกแม่มัน เอาไปคอยลูกมัน
เขาก็ท่านได้นะครับเสียงเพลงมันดังนะครับ เวียดนามหนาวไหม เอาเวียดทีมงานเวียดนามกำลังสื่ออยู่ คมน้อยๆสูง120กับมีหมื่นเนี่ย คมไม่ลูกหมื่นกับมี หมื่นพันสันนะค่อยจอยนะค่อยหน่อย
ต่อได้บ่
24 24,000
เฮ้ยมึงบ่ได้ยินบ่เนาะก็ได้บอกบ่เนาะ
สูง125นะครับอ้วนๆนี่ครับ24นะ เปิดมา24เวียดนามบ่ต่อนะครับ ใหญ่ๆเนี่ยก็เปิดนะครับ โอ้ควายใหญ่ก็ได้ขายหลายอยู่นะครับควายผู้ก็ได้ขายหลายอยู่นะครับ ทางคุณเขาไปได้เสียงเพลงมันมีเสียงเพลง
บ่ได้เลยนายมันบ่ได้ทอดขึ้นบอกก็คือเอาเล่มไปซื้อก็ฮู้ว่านานี่อยู่ แต่ว่ามันนานี่บ่ได้ราคา3,000
13,000
แม่นครับ13,000
13,000 120 130หนึ่งหนุ่ม
ธรรมดา5,000บ่ได้เลย
ครับ ลอยเหนือพี่น้อง
ได้ที่500ได้ราคาน้ำมันล่ะ
ต่อละครับ นะ
ไอ้ได้ซื้อผมกับพ่อพันอยู่ดอก
มา12,500ครับ
มันจะเลี้ยว
ได้กันบ่เนี่ย 13,000
บ่ไหน8,000
6,000 7,000นี่ให้7,000
เหรียญ17,000
ขายน้อยอีเมียเนาะ ขายรถขายเราซื้ออะไรซื้อ5,000ซื้อ6ขาย75
17,000ว่าซั่น บ่ถึง20,000โอ้ย130เด้อนะครับ ครับ โอ้โห17,000เวียดนามซื้อละ17,000นะครับ คือว่าผล บรรยากาศวงนอกนะครับ เขา วงในบ่ได้เขาวงในบ่ได้มื้อนี้นะครับ เพลงดังนะครับ เสียงเพลงมีนะครับ
เจ้าเลยเนี่ยเพราะว่า
อ่ะ พ่อได้ขายพ่อได้เล่มอยู่นะครับ
เอาเดี๋ยวนี้เด้อนะอย่าเดือดถ้านั่งเดียวเขาไปเอาเงิน
11,900ก็12,900ขาย13,000
แต่ตัวนี้มันคือแล้วเนี่ยยิ้มบ่อยๆ
ใหญ่ๆก็ได้กันหลายคน ตัวนั้นมันได้กัน
เขาซื้อกัน20,000กว่าบาท
20,000กว่าบาทโอ้ย
ไอ้บ้านเจ้าหน้าอยู่แนวไหน
นั่นนะ
เลี้ยง5 ปียังได้30,000
20,000กว่าบาท130ตันๆนะ เวียดนามไปนะโอ้เศร้าไปไป เบิ่ง ใหญ่หนามา20,000กว่า นะ คุณทางคุณเวียดนามกำลังต่ออยู่ ดันเข้าไปบ่ได้ข้างในนะครับ มันไก่ โอ้นะครับ
14,000ลูกหา
เปิดราคาเลยหลักสามมาเวียดนามบ่ต่อทางใส่หัวใส่ ครับ มีแต่สื่อ โอ้ ครับ ย่างวนหากัน นะครับ เวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ 17,800 ซื้องัวบ่ บักปูควายเนื้อตัวนี้ โอ้เวียดนามซื้อแต่ใหญ่ๆจังซี่นะครับ ซื้อใหญ่ใหญ่ๆจังซี่หลักสองนะครับ ครับ ใส่ใหญ่ๆแบบนี้หลักสองนะครับเวียดนามซื้อนะครับมื้อนี้นะครับ ซื้อไปแล้วก็รอด่านเปิด โอ้ หลาย เมียลูก10,000 กว่าบาท ในห้างภาคกลางภาคใต้ก็ยังมาอยู่คือเก่านะครับ ในห้างภาคกลางและภาคใต้ก็ยังมาอยู่นะครับ25,000เวียดนาม <laughs> เออ25,000เวียดนามใส่หัวเลยไวๆเลยนะครับแลบลิ้นใส่พร้อม <laughs> โอ้นี่ ถือคักนะครับวันนี้นะครับ ถือคักถือแห้ง ครับ ในห้างนะครับ ในสมุดในห้างก็มีแค่ หลักสองนะครับ หลักหมื่นหมื่นกว่าๆหมื่นแล้วก็หลัก20,000ครับ นั่นใดบักดอนไปแล้ว นะครับเอาไปแล้วนะครับ โอ้ คือใส่เกียร์ถอยขึ้นนะ อ่ะมันนี้ก็พ่อได้ขายนะครับ แต่ว่าขายถือถือนะครับถือแห้งนะครับ นะครับในห้อยในห่างกับ นะครับ บ่มีรอยยิ้มเหมือนใดนะครับ ได้ขายอยู่แต่ว่าบ่มี